สบายดีเด้อพี่น้อง
ใส่ใส่ไว้บัด อ้าวฮะบ่ทันมีหมองใส่ กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆแล้วเนาะ มาพอมาพบมาพอกันคือเก่ากับป้าเมาแล้วก็น้องบูมน้องบูมไปตากล้องเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ประเทศลาวเราเองเนาะคลิปนี้ก็จะนำเสนอ ป้าเมา ปรุงปลาแปะพี่น้องจักสิแซ่บหรือจังไดเพราะว่า จักสิแซ่บหรือจังไดเนาะที่เอานี่ กระส่งแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มืดเลย
มืดบ่ หาก็ได้สามถุง เอ่อ เห็ดถุงสีใหญ่ๆเนี่ยเฮือนละถุงพอเนาะบ่ต้องหาย หลายถุงแต่ก่อนนะ หายถุงน้อยอันนี้ถุงใหญ่เนี่ย เดี๋ยวสิเอาไปยังยายพี่น้องกิน แล้วก็มาพังป้าเมาเว้าเรื่องนั้น เอาขี้ดินลง บ่ทันสะพี่น้องบ่ทันสะเดียว เดียวเพราะว่า ดินนี่เฮาก็สิใช้เวลาแบ่งเวลาเนาะ เวลาสิว่างๆ กะสิสะเนาะไผกะ ติดขัดพี่น้องตอนนี้ไผกะยากเวียก สาวแพงกะค้นย้ายของ ย้ายเครื่องย้ายของเนาะ เพราะว่าดินนี่ปกติ ก็ป้าเมาสิเอานะมันมาเป็นยามนะพี่น้องมันมาเป็นยาม เวลาหลุดเขาเจ้ามาบุกเบิกแล้วก็จะมีเนาะ เวลามีมากก็คือเอานะพี่น้อง วันนี้ก็มาปรับกันกับ อ่าสาวแพงย้ายเครื่อง ย้ายบ่ทันแล้วซ้ำมานึ่งมาเนิดอยู่อึกกระทึกอยู่ วันนี้ก็ ย่านคิดกับท่าสีเฮือนอึกกระทึกอยู่ทางนั้นก็ แข่งขันกันพี่น้องเอ้ย แข่งขันกันพัฒนา โอ้อีหยังสิ
<laughs>
ปานนั้นเนาะ บัดนี้ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนตอนจบ อาสีเฮือนเพิ่นสิเป็นจังไดเพิ่นท่าบ่ทันแล้วดอกที่ป้าเมาอัน พาไปเบิ่งในคลิปก่อนนี้ ส่วนสาวแพงก็ เดี๋ยวก็ไปติดตามเบิ่งเนาะ ว่าติดตามเบิ่งแต่ละครอบละครัวว่าเป็นจังได ในสี่หาครอบครัวเนาะตามคลิป ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ แห่งเชียร์แห่งใจผู้อุปถัมภ์คำสู้เข้ามา ทางส่องสาวแพงเนาะเมื่องานอัน ขึ้นห้านใหม่ที่เลี้ยงนะ ตอนช่วงผูกแขนจะบ่เห็นป้าเมาอยู่ในหัน ป้าเมา เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วป้าเมามาอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวเนาะ ก็เลย เพราะว่า อ่าเฮ็ดพิธีอัน เฮ็ดพิธีมงคลนี่จะต้องเฮ็ดยามเช้าเนาะ ก็เลยบ่ต้องท่าดอกท่าคนทั้งหลายสิมาท่าผู้เดียวเนาะก็เลย ให้ผูกก่อน เดี๋ยว ป้าเมากับสาวแพงข่อยเว้ากันหลังไมค์ พี่น้องเว้าหลังไมค์เนาะกับเว้ากับตัน หน้าไม้ก็มีบางอันก็หลังไม้พี่น้องเบิ่งได้หาถุงแล้ว เบิ่งว่าสิเอาไปให้ไผแน่เนาะ เบิ่งชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อ โจะไว้ก่อนก็ได้น้องบูม โอ้ใส่อันนี้เป็นยังใส่อันกระต่ายอยู่ ไปพี่น้องไปติดตามชมนำกันเลย ว่าเฮาจะเอาไปให้พี่น้องทั้งใดแน่เนาะ จุดแรกก็จะไป คุ้มแม่ใหญ่จันโทจันทาเนาะ ใกล้ๆ อ่ะละ
เออ
หาตากล้องก่อน ตากล้องคือบัวแบกกล้องแล่นแล้ว
มันก็สั่นแหล้วเนาะ
พายกระเป๋ากระเป๋านี่ต้องพายตลอดเลยนะ มีโทษอยู่ยุ มันจะตามอันนั้นกระเป๋า ปะแปะ ฮะ มันนี่ กูย่างไปได้เมื่อย
โอ้เขาไม่ใหญ่โทษโอ้ย
ฮะ
ยังสิแกะเสืออันนี้
เอ้ยอันนี้ให้เจ้าทงหนึ่งเด้อ
เออขอบคุณหลายๆ จะอาบน้ำให้หลานน้อย
ป้าเมาสิลงหมองเดียว
แม่น
ให้ให้อันเพื่อนใหญ่อันทงหนึ่ง เอ้ยเอ้ยจะท่ากินน้ำเจ้าเด้อ
อืม
เอาให้สามทงเอ้ยโททงหนึ่ง ไปอันนี้สิไปคุ้มเจตู้เย็นพี่น้อง
อืมเจตู้เย็น
เจหลัง เอามาแบ่งให้พี่น้องเฮียพ่อเลยให้ให้เพิ่นเอิ้นกันมาเอาโลด ห้าม
ขอบคุณหลายๆ
แกงห้วยยังกินเขาไป หยุดไว้ก่อนก็ได้ลูก หลังจากนั้นป้าเมาก็สิไปบ้านเจตู้เย็นพี่น้อง ไปคุ้มนี่ นี่ป้าเมาก็สิกล้องอัญญะไว้ก่อนเนาะ
<laughs> มาต้มเฮือนเจ้าของ
เพราะว่า สิต้องเฮ็ดเอาเองพี่น้องเนาะบ่บ่มีงบสิมาจ้างให้คนสะอีกบ่มีงบ เฮาก็สิซื้อตั้งแต่ดิน ซื้อดินเงินกะ เอาไว้แต่ตัวมันจำเป็นซื้อขี้ดินเนาะ ปัสสะแล้วเฮาก็สิคอยสะไปเนาะ ก็ใส่กำลังเหือแห้งนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นคนอยากได้ เป็นคนอยากได้อยาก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 พัฒนาในครอบครัวหรือว่าในเฮือนเฮาเองเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนไป เข้ากลางบ้านจึ้งไว้ก่อนก็ได้น้องภูมิ เจลาง เจลาง ทำอะไร เอาส่งป้าแปะมาให้เฮ้ยเจ๊สิแซ่บหรือบ่ยิ่งวะ เอ๊ะ
จักหน่อย
เธอคือบุกินหวะ โอ้ยตายหลอนมึงเอาไว้อีกทงหนึ่งมันบ่เป็นหยังใส่ตู้เย็นไว้ อ้าอยู่หน้าเนาะ อะไรอยู่หน้าบ่ เอาไว้ให้เจ๊หลังทงหนึ่ง เจ๊เห็ดหยังก่อเดียวนี่ ผักไข่เต้
มันเป็น
ก็คือเปิดพิงเดียวเปิดห้านขายของกับเบิ่งดูพี่น้อง
กำลังอันสิเปิด
เห็ดไปตัวที่ตัวแดน
กะว่าสิเปิดสองพิงบัดสิ
ทักทาย เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ข้าแต่ข้าแต่พุ่งภาพนะ
เป็นแต่แซ่บแต่ว่ารอบเนี่ยฮะ
จังว่าเฮ้ย
เนาะ
เฮากับข้อคืออยากตายฮะเลยซิมกับบ่จัก
รอบก่อนนี่ยังยังแบบซีมันเลิศเลือเป็นน้ำพริกเดียว
โยมักพริกแดงมะเขือสุกเนาะพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บเลย
เฮาเฮ็ดเฮาเฮาบ่ได้กินดอก
เอามาแต่เห็ด ปลาหน้าบ่อแพงนี่ละบ่เนี่ย
ป้าหน้าบ่แพงพี่น้องเอ้ย มันพอแพงแต่เมื่อก่อนแต่ว่าค่าขึ้นห้านซะแพงก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้
อ๋อ ปากกันเลย
หาก็มาแปลง อันนี้ก็สิไปให้อัน
บายบาย
ทั้งพุ่นนอนบัดบักของดองเจ็บตาอีเลยอันแม่แม่ไล่อันแหละ หักหักเท่าจ้อยเท่ามีดมา เท่าจ้อยเท่ามีดมา
มันเป็นน่ะนะล่มกันล่มไวๆมันเป็นแต่อยากพักผ่อนอะไรเนี่ย
เนาะ
เนี่ยตะกี้ก็เปิดสองมันนี่ก็เปิดทิ้งหนึ่งต่อไปก็เปิดปิดแล้วบ่เนี่ยนะ
เอาจังสิพี่น้องเลย ว่าเมาสิบ่ไปดอก ไปดูหลายจังในจานคิดสิได้ใจ สิให้ร้านสาวเอาไปส่งให้ บ่ได้บ่ได้ไปดูหลาย
เนี่ย
<laughs> บ่ได้เด้อพี่น้อง
สรุปเดี๋ยวไปอัน เอาของไปให้บ่
บ่ได้ ไปดูหลายจังในขาดองสิตกเด้
เอ๊ะ
เนาะเจ๊หลัง ไปไปจอบเลยเด้สาวนี่ค่ะ
มันบ่ คันเว้านั่นน่ะละมันบ่ได้ว่าตะตกแล้ว
เนาะ
มันสิได้แจกของ
มันสิบ่ได้ฮอดขาดองเด้พี่น้อง
มันสิได้แจกของฟรีซื้อ
เดี๋ยวเจ๊ เล่นโตจิกหน่อยเดี๋ยวเจ๊เนาะ
ง่ายธรรมดาเลยเนาะ
บอกเขาต้องพังความเจ๊ได้เจ๊เพิ่นได้ขาดองเป็นแสนเด้พี่น้อง
แสนได้พี่น้องเลยโอ้ยเพราะว่า
อืม
ขาดองเป็นแสนได้นี่น่ะ
คัดได้แล้วมันไกลกันบ่ได้ไปหากันกันดู
เนาะ บ่มาเอาที่เที่ยวอยู่มันสิบ่ได้ฮอดกาแก้วขาดองได้เนี่ย
เที่ยวอยู่ไวๆอยู่
คันแม่นว่าแม่นนะนะพี่น้องอันนี้เว้าเล่นๆเนาะเจ๊
อืม
คันแม่นว่ามันแม่น
แหน่
<laughs> ว่าสัปดาห์ลาอีกแล้วอนาคตมันบ่แน่บ่นอนได้พี่น้องเนาะ
ก่อน
มันบ่แน่บ่นอนแนวใดบ่
ปลาโต หาเกิด
เฮาก็บ่เว้าไปก่อนแล้วจะมันสิเป็นจังใด
ภาพตัวนั้นบ่เป็นฐาน <laughs> ก็พิว
อย่าเด้ออย่าเด้อเอาน้องบูมเอาให้น้องบูมเอาไปส่งนะลูกเนาะ คันเพิ่นบ่นะกับเนาะอ้ายเพิ่นมาแต่ว่าคนในเฮือนน่ะสุขภาพบ่ดีดอก กินแม่ไปก็เจ็บท้องอยู่เท่ามีดกับเท่าจ้อยมา
มาหอเทือนจานขีดแล้วเนาะพี่น้อง นี่ใช่จานขีด เอาส้มปลาแปะมาให้
เป๊ะ ปาตุทูเฮือน สบายดีพ่อแม่พี่น้องผมมาเอาสุปเปมาหาส่งอีกแล้ว
เพิ่นบ่มาเองอีก
น้องบูมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ผมขอบใจละลายๆเด้อน้องบูมก็ดีแล้วกับ อันป้าเมา ยังทูบ้านทูเฮือนอยู่ยังคือเก่ายังพันแล้วพ่อแม่พี่น้องไป ยังเต็มอยู่ยังสั่งสีมาใหม่ เบิดงบแล้วเขาหยุดก่อนวะ เอามาอีกครั้งหนึ่งพ่อ ไปเบิ่งกันน้องบุ้มไปเบิ่งกัน นักติ้วเห็ดกินบ่ ไปไปเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดกินหยัง
ไปแกงหน่อไม้เฮ้ย แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ เดี๋ยวแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ยัง
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แกงหน่อไม้ก็สิมาเบิ่งหน้าตาของน้องติ้วแกงหน่อไม้ มีเขียดอยู่ประมาณสองโตว
สองตัว
อ่าก็สิมีหน้าตาแบบนี้เด้อ
ยังไง
เบิ่งดูเป็นตาแซ่บหรือว่าแนวใด อัน ป้าเมาเพิ่นเอานี่มาให้
เออ เราส่งมาแปลสองอันนี้
ว่า อ๋อแพ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่
สบายดีนะแม่สบายดีนะแม่
สบายดีป่าลุง
อืมโอ้น่ารักว่ะ คือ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 
เบิ้งนะ
เฮ้ยห่อนเฮ้ย ห่อนห่อนหนาวหนาวจะมันเป็นอะไรแหละ สถานการณ์มันนี่มันเป็นอะไรยังวะ
หาอีนะ
เห็นยังกับบ่ทันแล้วยังบ่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นางเอ้ย อืมพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งดู เป็นอะไรเป็นตะเมื่อยตะหม้อยนำอยู่บ่ แต่ยายก็ยังบ่ค่อยสบายเจ็บตาแต่ว่าเบิ่งเป็นจังได คันยังบ่ทันเศร้าก็สิเอากันไปหาหมออีกแล้วว่าสิเป็นจังได เออป้าเมาเพิ่นเห็นยังเฮ้ย จะบ่ได้มา
เพิ่นเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่อยากมา
เออ ให้น้องบูมเป็นผู้ตากล้องมาก่อนว่าซั่นเถาะ
เพิ่นว่าเช้านี้ก็มาแล้วเพิ่นบ่อยากมา
เออเพิ่นก็เลยบ่มาแม่นเดี๋ยวเพิ่นมาเมื่อเช้านี้ มาเบิ่งผู้ขานี่แหละห้องเพิ่นว่าเพิ่นสิมาไอ้อันนะ สิมาอันเบิ่งผู้ขาทาสีว่าซั่น สิซำได้แล้วซำได้แล้วจ้านว่าซั่น แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แล้วหลายยังยังอีกประมาณครึ่งหนึง เอาครับ
ย่างมาหาป้าเม้าต่อพี่น้อง
ไปส่งมาเหียบห้อยเลยร้านสาว ได้เรื่องได้เรื่อง ห้าม กาฟิว มาทักทายมึงดูลูกทักทายสบายดีมึงดูลูกล่ะ ทักทายทักทาย เอฟ ซี มึงดูสบายดีงามๆดูลูก
สบายดีด้วยหลานงาม
สวัสดี
ฝากลูกว่า
สบายดีงามๆเนี่ยลูก
ฝากลูกคอยกับไปชุดอัน
โอ้ย
บรรยากาศบ้านเฮา
มึงดูบ่
เฮ็ดหยังนะ
ลง
เกินได้นะ แม่นสไตล์ได้
ตาลักมาอยู่เนาะ
เบิ่งเบิ่งเอาสบายดีก็ลูกมามามา
สบายดีลูกหลาน
สบายดีงามๆลูกละโอ้ยลานชายไปได้นี่
ว่ากับผิวเก่งเด้อ
อ่ะกะพิวคนเก่งโอ้โกโก
ยังไงไปโรงเรียนบอกเกินสองสามมื้อยังอ่านก็ไก่ก็ไข่เป็นน่ะ
อ่ะสบายดีก็ลูกละ สบายดีก่อนมือใหญ่มือใหญ่ๆนี่ไว้ลูกไว้ สบายดีงามๆก็ลูกไว้ไว้
อ่านก็ไก่ก็ไข่กับเป็นน่ะป้าเมา
เออทักทายป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุง
สบายดีลูกหลาน
ไว้ลูกละ สบายดีป้าลุงคือไอ้บานะเอาดู เป็นอายพี่น้องเลย นั่นเด้นั่นนบเลย สบายดีป้าลุงเอาลูกละ
ทองก็ไก่มึงดู อ่านก็ไก่ป้าเมามึงดูลูก
โอ้ยสบายดีป้าลุงโอ้ยอายยังกระดกกระดิอ่ะ
อืม
โอ้ย จากแม่นยังโอ้ย เอาคลิปนี้กสิคอนจบ อยู่อยู่เฮือนเจหลังนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเจตู้เย็นนี่แหละ
เอิญจะเต็มแล้วเนาะ
เจบุญลัง
หลังมาเทมาเด้อสมสื่อเด้อ
โดย โอน ให้ยังให้หลังมานะ
ทรัพย์สินสมบัตินี่แหล้วก็มีคนงามพ่อยังไงก็มีแต่คนหักคนแพงก็พอใจเลย
โดย ขอบพระคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาส้มซองตะแพงเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เขามาส้มส่องสาวแพงและป้าเมาปากแปร
โดย
เป็นมีกำลังใจเป็นบอก ปลากัน แปรแปลมแปลมไร้เรื่องแล้วเนาะกันมีคนชมนี่ก็ได้
แม่น แต่ก็ขออวยใจให้พรพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่เขามาเบิ่งมาส้มเนาะ ทุกๆภาคส่วนเลยขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
อย่าคิดตามมักเหนียว
ขอให้มั่งมีสีสุข
ร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่เนี่ย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้ อปีใหม่นี่เนาะโชคดีคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พบกันคลิปหน้า